สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชนทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือศกพ.ของเรานั่นเองนะครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับวันนี้นะครับพื้นที่ไฮไลท์นะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับวันนี้นะครับ แทบส่วนใหญ่เลยครับแทบทุกสถานีตรวจวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมควบคุมมลพิษก็ดีหรือของกรุงเทพมหานครก็ดีนะครับส่วนใหญ่นั้นเกินค่ามาตรฐานนะครับส่วนใหญ่เป็นสีส้มนะครับยังมีที่ยังอยู่ในค่ามาตรฐานบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับด้านตะวันออกของพื้นที่นะครับเพราะงั้นตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้เราขยับกันขึ้นไปดูที่ภาคอีสานของเรากันบ้างนะครับเห็นได้ว่าภาคอีสานของเราณวันนี้นะครับสถานการณ์นั้นไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับเพราะว่าจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนนะครับตอนนี้มี2จังหวัดที่เป็นสีแดงนะครับนั่นก็คือค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับและส่วนใหญ่ในพื้นที่อื่นๆนั้นก็เริ่มเป็นสีส้มกันแล้วนะครับทีนี้เราขยับไปดูที่17จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า17จังหวัดภาคเหนือของประเทศไทยเราตอนนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ของ17จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนั้นเกินค่ามาตรฐานหรือเป็นสีส้มนะครับจะมีบางจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือตอนบนนะครับที่ยังอยู่ในค่ามาตรฐานบ้างนะครับและในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ดังที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเราได้พบเจอนะครับสภาพที่เรียกว่าสภาพอากาศปิดหรือเราเจอ inversion ที่อยู่ใกล้ผิวพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ดีพื้นที่ภาคอีสานก็ดีหรือทางตอนใต้ของ17จังหวัดภาคเหนือนะครับปัจจัยทางด้านอุตุนิยมวิทยาตรงนี้นะครับบวกกับอัตราการระบายอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับทำให้เมื่อมีการระบายฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดนะครับทำให้ฝุ่นละอองนั้นไม่สามารถระบายออกไปจากพื้นที่ได้เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้พอเราไปดูสถานการณ์ล่วงหน้า7วันกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า พอเราพ้นช่วงหลังวันที่ 26-27 ไปนะครับสถานการณ์นั้นจะค่อนข้างบรรเทาลงหรือดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าลมที่แรงอัตราการระบายอากาศที่ดีขึ้นนะครับทำให้ช่วยพัดพาฝุ่นละอองที่สะสมในชั้นบรรยากาศออกไปได้นะครับเพราะงั้นตอนนี้เราต้องคอยจับตาดูนะครับช่วงหลังวันที่ 26-27 ไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจุดแหล่งกำเนิดนะครับที่สำคัญอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับตอนนี้ข้อมูลจากจิสด้าเนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าตอนนี้เราเริ่มพบเจอจุดความร้อนนะครับในประเทศไทยอยู่ทุกวันเลยนะครับเพราะตอนนี้เราเจอมาจากภาคการเกษตรเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะงั้น ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่เราต้องเฝ้าระวังจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับและสุดท้ายนี้นะครับอย่างที่เราเรียนกันมาใน ทุก episode ที่ผ่านมานะครับ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับในการลดการระบายแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดนะครับใครที่มีนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรถบรรทุกใหญ่อย่าลืมจริงๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เป็นประจำด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับและถ้าใครที่อยู่ในเขตเมืองนะครับตอนนี้ถ้าใช้ขนส่งสาธารณะได้นะครับสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับตรงนี้คาร์พูลก็ช่วยด้วยได้นะครับและสิ่งหนึ่งเลยที่เราขาดไปเลยไม่ได้นะครับงดการเผาในที่โล่งนะครับตรงนี้เป็นแหล่งกำเนิดที่มีนัยสำคัญและส่งผลต่อระดับฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศนะครับและสุดท้ายนะครับอยากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระสำคัญดีๆนะครับจากแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษและช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆของกรมควบคุมมลพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง YouTube X หรือ TikTok นะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ทราบข่าวสารและสาระสำคัญดีโดยเฉพาะนะครับสถานการณ์ที่อัปเดตอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่ท่านจะได้นำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกกลุ่มวัยนะครับและกลุ่มเสี่ยงด้วยนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ